สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชม ที่นี่คือภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทย ส่วนหนึ่งที่ดิฉันอาศัยอยู่ เมื่อก่อนนี้ถ้าสภาพอากาศดีนะคะ มองไปทิศนี้ค่ะ ก็จะเห็นดอยสุเทพ ทอดเด่นเป็นสง่าตระหง่าน รับกับท้องฟ้าสีฟ้า แต่วันนี้เราเห็นแต่หมอกควันเต็มไปหมดเลยค่ะ ดอยสุเทพหายไปไหน สงสัยจังดอยสุเทพหายไปไหน หลบอยู่หลังหมอกควันค่ะ เพราะตอนนี้ไฟก็กำลังลุกไหม้อยู่บนดอยสุเทพ ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังดับก็ดับยาก เพราะฉะนั้นมันก็ยิ่งเพิ่มหมอกควันจากที่มันมีอยู่เดิมแล้ว สองสามวันนี้เช็คอากาศดูค่าวัดเป็นสีม่วงค่ะ